สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับป้อม CHANNEL นะฮะวันนี้เรามาดูเปรียบเทียบนะครับข้าวกขหก กับ ข้าวกขหกต้นเตี้ยนะครับ อันนี้เป็นข้าวอายุ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบวันนะครับ นาหยอดแห้งหยอดเจ็ดกิโลต่อไร่เท่ากันนะครับแล้วก็ ระยะแถวก็ยี่สิบสามเซนเท่ากันนะครับ หยอดวันเดียวกันนะครับ ใช้ปุ๋ยตัวเดียวกัน คนทำก็คนเดียวกันนะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้ความสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับ มันไม่ค่อย แบบให้เห็นรวงนะครับ มันไม่โชว์ครับ นี่นะฮะ นี่ข้าวก็กำลัง แทกแทงรวงนะครับ เราจะนับ กอข้าวกอนี้ให้ดูนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดต้นนะครับ เนี่ยการออกรวงของกขหกก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้เรามาดูกขเตี้ยกันครับ เทียบความสูงก็ประมาณหน้าท้องนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเฮ้ยเจ็ดสิบเซนประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนประมาณนี้นะครับ ครับข้าวก็เริ่มออกรวงเหมือนกันนะครับ ขนาดรวงก็ รู้สึกว่าตัวนี้จะ สั้นกว่านิดนึงหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ หรือมันอาจจะออกที่หลังนะครับ อาจจะออกที่หลังมันก็เลยสั้นนะครับ แต่หญ้าตัวนี้นะครับมัน ต่ำนะครับมันสู้หญ้าไม่ได้นะ ข้าวตัวนี้นะครับสู้หญ้าไม่ได้ดูครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะฮะ นี่ครับสู้หญ้าไม่ได้นะครับ นี่ฮะรวงมันก็ยาวอยู่นะครับ ใหญ่อยู่ ถ้าทำนาดำหรือนาโยนนี่ก็น่าจะดีนะครับมันจะไม่ค่อยมีหญ้า ครับถ้าหญ้ามีน้อยๆแบบนี้ก็ไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกครับ ถ้าเยอะแบบนั้นก็มันจะคุมหญ้าคุมคุมข้าวนะครับ อันนี้ผมจะนับ กอข้าวให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเอา เอากอนี้เลยนะครับ มันก็จะมีกอเล็กกอใหญ่ไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอากอนี้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนแป๊บนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดต้นนะครับอันนี้มันคนละกอนะ ถ้านับรวมกันก็สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกอเดียวกันนะครับที่เครื่องมันหยอดลงมานะครับ ก็มาสักสิบเอ็ดถึงสิบสี่ต้นนะครับ กขหกนี่มันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ยี่สิบเหรอ ยี่สิบต้นเนาะจำไม่ได้นะครับ ถ้าพูดถึงการแบบปลูก ที่เห็นกับตาเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมว่ากขหกนี่ ได้เปรียบกว่านะครับ มันคุมหญ้าได้ แต่เราต้องดูแบบผลผลิตก่อนนะครับ ดูตอนมันออกรวง หมดก่อนนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกด ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ